เข้ามา
เพราะพี่นุกตายว่ะ
นุกนุกนุกว่าไง
แปรอีกแล้ว โอ้โหควย
โอ้โหแฟร์สักทีดิสักทีดิหัวสักทีดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่นุกพี่นุกมันเข้ามาแล้วพี่เอาเลยนะ
เออเออรอรอรอให้มันเข้ามาเยอะๆก่อนมึงใจเย็น
สามสาม
ไอ้บอสบอสบอสอยู่ตรงนั้นไว้บอส
พี่นุกรอเออพี่นุกสวย
แตกหมดเฮ้ยแตกหนึ่งโอ้ยมึงดูกูฆ่าไปกี่ตัวบวย
หมดไหมหมดไหม
ไม่หมดมันเหลือสองตัวเหี้ย
โหเยอะ
แตกแตกหนึ่ง
เฮ้ยหลังอินสไน
เฮ้ยปิดสนามวิ่งไปแล้วตุ๊กปังอะใครอยู่ล่างไม้โบดอะ
ใคร โอ้โห
แตกหนึ่ง
สไนอ่ะ
แตกหนึ่ง
โบดโบดแล้ว
นี่ไม่ดีดิแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ยื้อไว้พี่
ยินยินสแน็คเกิดก่อนแดงแดงยินสแน็คเกิดก่อนตายเลย หลังมึงอ่ะโอ้ยออฟเอ้ย
แตกหนึ่ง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 
โอเคโอเค
มันมาแล้วมันมาแล้วไม่ไหวแล้ว แตกหนึ่ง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 เฮ้ยหมดแล้วไอ้เหี้ยเป็นสิบแล้วเนี่ย
กำลังเติมพี่นุ๊ก
เหลือผู้เหลือกูคนเดียว
เฮ้ยหน้าเมืองเกิดซ้อนเอาวันเนี่ยเฮ้ย
สองชั้นสองชั้น
เข้าต้นหนึ่งเข้าต้นหนึ่งตอนนี้
แป๊บนึงคุยโทรศัพท์เมื่อกี้นี้
เนี่ยพักที่โปรเทค
เออเออเออ
บ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
เฮ้ยมีตัวข้างหลังด้วยต้นไม้ข้างหลังนะต้นไม้ที่สามอ่ะต้นไม้ที่สามต้นข้างหลังเฮ้ยใครเก็บของระวังเฮ้ย
โอ้ไม่มียา
เฮ้ยไอ้ต้นลังหินลังหินก็ต่อเฮ้ย
เฮ้ยใครอยู่ล่างไม้บ้างวะ ใครอยู่ล่างไม้บ้าง
นี่
นี่โดนดักครับโดนดักโดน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 ตอตอดัก
เซิร์ฟแดงด้วย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แดงเซิร์ฟแดง
โหต่อแม่งเต็มเลยอ่ะร่างไม้เต็มเลย
โอ้ยแตกเลยเหี้ยโอ้โห
ตายไหมมันตายไหมล่างไม้มันตายไหมไอ้พัด
สีแดงอีกหนึ่งสีแดงหนึ่ง
รากไม้เต็มเลยรากไม้
อู้